สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับท่านอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันเสาร์ครับ14 ตุลาคม 2566 วันนี้ในทางการเมืองมีความหมาย สำหรับ พี่น้องประชาชนอย่างมาก คือวันมหาวิปโยค 14 ตุลา นะซึ่ง ในอดีตนั้น นักศึกษาประชาชนร่วมกันขับไล่ เผด็จการจอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกณรงค์ วันนี้ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งแล้วครับ ในขณะเดียวกันทั่วโลกกำลังละอุด้วยเปลวไฟจากสงคราม ยังไม่มีท่าทีว่ามันจะจบเมื่อไหร่ นี่คือปัญหา ในขณะที่ประเทศไทย เราได้นายกคนใหม่อยู่ยังไม่ถึง2 เดือน แต่มาทำอะไรเสลอไว้เยอะแยะ จนคนที่เขาเป็นเจ้าของพรรค เขาก็เริ่มอิดหนาละอาใจเหมือนกัน กับแผนการของรัฐบาลชุดใหม่ อย่างแรก ก็คือเรื่องของการเช่าเครื่องบินไปสหประชาชาติ30 ล้าน และก็ เรื่องที่สอง ก็คือเรื่องของ สงครามอิสราเอล ที่นายกรัฐมนตรี ออกมาให้สัมภาษณ์ แบบฟันธงยืนเคียงข้างอิสราเอล แบบไม่ดูดำดูดี บอกว่า ผมขอประณามการโจมตีของอิสราเอล เป็นการโจมตีอย่างไร้มนุษยธรรมที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอล เรื่องนี้มันกระทบความสัมพันธ์ ระหว่างชาติ ซึ่งเป็นชาติอาหรับ เป็นชาติมุสลิมซึ่งอยู่โดยรอบอิสราเอลทั้งนั้น แปลความได้ว่า เศรษฐาเศรษฐไม่ได้ฉลาดในการแสดงความคิดเห็น ในทางการเมืองไม่ได้ฉลาดในการแสดงความ คิดเห็น พิธีการทางการทูต ซึ่งมันไม่ควรจะแสดงออกอย่างนี้ ถึงแม้ตอนหลังใจกระทรวงต่างประเทศมาพูดกลับไปกลับมาบอกว่าเราวางตัวเป็นกลางไปนู่นแต่การแสดงออกของนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็นประเด็นสำคัญที่ทั่วโลกเขารับรู้หมดแล้วครับ ว่าคุณอยู่เคียงข้าง ประเทศอิสราเอลซึ่งมีมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ สองเรื่องก็เป็นเรื่องที่สร้างความไม่พอใจกับเจ้าของพรรค เพื่อไทยเขา นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่อง ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 ดิจิตอล ที่ผมเรียกว่าไอ้ 10,000 ดิจิตอลแบงก์กงเต็กนี่แหละ ซึ่งมันคาราคาซัง ในขณะที่พี่น้องทั้งหลายก็เชื่อครับ ส่วนหนึ่งเชื่อว่าจะได้ตังค์ แต่อีกส่วนหนึ่งเขาไม่เชื่อบอกมันจะได้ได้ยังไง มันไม่ได้อยู่ในพระราชบัญญัติเงินตราซึ่งเป็นเงินบาท มันเป็นเงินอะไรอ่ะ เงินกีบก็ไม่ใช่เงินจัดก็ไม่ใช่เงินเลี้ยวก็ไม่ใช่เงินดองก็ไม่ใช่ ผมก็เลยบอกเมื่อมันไม่ใช่ทั้งเงินพวกนี้มันก็คือเงินแบงก์กงเต็กไง ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเรื่องเกิดขึ้นก็เป็นการกระทำของหัวหน้าพรรคหัวหน้ารัฐบาล ถ้าปล่อยให้ไปอย่างนี้โอกาส ที่พรรคเพื่อไทย จะแลนสไลด์หรือแซงนำหน้าพรรค ก้าวไกลเนี่ยไม่มีทางเลยครับยิ่งนานวัน ก็ยิ่งตกต่ำลงไปทุกวัน ยิ่งนานวันก็ตกต่ำลงไปมากยิ่งขึ้น เพราะโทนี่เขามอง ว่าปลุกเพื่อไทยขึ้นยากถ้าเศรษฐามาเป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นข่าวซุบซิบกันในวงการเครือของตระกูลชินวัตรเพราะพรรคนี้เป็นพรรคครอบครัว ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเตรียมที่จะเทรัฐบาล แล้วก็ดันอุ๊งอิ๊งขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีแทน นี่คือความคิดซึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว ฉะนั้นจะเห็นหลายอย่าง ที่เศรษฐาออกมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาทำแบบขายหน้า ขายผ้าเอาหน้ารอด ออกมาทำแบบเชิมเชิม ออกมาทำแบบเชิมเชิม แล้วก็ทำให้พรรคเนี่ยไม่มีโอกาสเติบโตถ้าเล่นการเมืองแบบนี้ ซึ่งนายใหญ่เขามองแล้วไม่ว่าไม่มีโอกาสจะทำให้บ้านเมืองเติบโตหรือว่าพรรคเติบโตขึ้น ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นคนรุ่นสาว คนรุ่นเดียวกับพิธา คนรุ่นเดียวกับคุณ ชัยธวัฒน์ขึ้นมาสู้ เพราะไม่รู้การเมืองในวันข้างหน้ามันจะออกไง แต่สิ่งที่ผิดพลาดมันก็เป็นสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเรื่องแรกที่ผมเอ่ยให้ฟังเมื่อกี้นี้คือเหมาเครื่องละบินเหมาลำไปประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อประชุม ที่นิวยอร์กของ UN เรื่องนี้ไม่สามารถจะอธิบายกับสังคมได้ครับ ว่าทำไมลงทุนขนาดนั้น มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่ถึงเดือน แต่ผลาญเงินของชาติบ้านเมืองไปมากมายก่ายกองขนาดนั้น นี่คือปัญหาที่ประชาชนเนี่ย เขาคิดครับ ไปดูโพลล่าสุดเนี่ยแข่งกันกับก้าวไกลเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยแพ้หลายลี้เลยนะ แล้วอย่างนี้ จะให้เศรษฐาเป็นนายกต่อไปได้ยังไง <coughs> ขออภัยด้วยครับ จะให้เป็นนายกต่อไปเนี่ยก็เกิดความคิด ของคนที่เป็นเจ้าของพรรคตระกูลชินวัตร เขามีความคิดอย่างนี้จริงๆและถ้าปล่อยออกไปอีก มีแย่เลยครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ โทนี่เขาวางแผนไว้คือเขาไม่ได้ทิ้งก้าวไกลซะทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นฝ่ายค้านในนามก็จริง แต่การกระทำของพรรคก้าวไกลนี่ไม่ได้แสดงบทบาทของการเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มที่หรืออย่างสมภาคภูมิ มีตรงไหนล่ะครับ ที่ตรงไหน ที่พรรคก้าวไกลแสดงบทบาทฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ไม่มี คิดอย่างเดียวเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 112 ซึ่งมันสวนทางกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนซึ่งเขาเดือดร้อนเวลานี้เขาไม่มีจะกินจะอยู่ จะทำอะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจยับเยินหมด พี่น้องเดือดร้อนข้าวของแพงขายของไม่ได้อะไรปัญหาเศรษฐกิจทั้งนั้น แทนที่พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านจะออกมาร้องแรงแหกกระเชอไม่มีเลยครับ คิดแต่เรื่องจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 112 เรื่องเดียว ไอ้เพื่อไทยก็คิดแต่ ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 ดิจิตอลจะไปแจกประชาชนทั้งที่ ก็ยังหาเงินไม่ได้ บริบทของรัฐบาลช่วงนี้ ถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกันเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่า มันกำลังเดินสู่นรกนะครับ เดินสู่นรก อย่างที่ผมพูดให้ฟังหลายวันนักวิชาการหลายคนเขาออกมาแสดงความคิดเห็นเขาไม่เอาด้วย นะ99 คนเขาไม่เอาด้วยเป็นนักวิชาการเป็นนักเศรษฐกิจที่มีชื่อมีเสียงเคยเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเคยเป็นอดีต รองผู้ว่าการแห่งประเทศไทย รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแม้กระทั่งอดีตปปช.เขาออกมาเตือนครับ ว่าแจกเงินดิจิตัลเนี่ย จะทำให้ติดคุกยกเข่ง จะติดคุกยกเข่งนักการเมืองข้าราชการ ซ้ำรอยกับการจำนำข้าว ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดกันหนาหูจน เข้าหู นะเข้าหูคุณโทนี่ ซึ่งอยู่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจเขาไม่ได้อยู่เฉยๆ ป่วยจริงไม่ป่วยจริงไม่รู้แต่ก็รับรู้ทุกอย่างนะครับ รับรู้ทุกอย่างเขาจะไม่ยอมแพ้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษที่ยอมแพ้ที่ได้เสียงมาเป็นอันดับสองไม่ใช่เสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง นี่ก็ช้ำใจพอแล้ว กว่าจะจัดรัฐบาลได้ ต้องหลบซ้ายหลบขวาหาเล่หาเหลี่ยมตบัดสัตว์ทำทุกอย่าง ไอ้คำว่าตบัดสัตว์มันก็ทำให้เสียชื่อไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วฉะนั้นโอกาสที่ทำให้พรรคก้าวไกลนี่จะโตขึ้นมาเนี่ย มันยากมันค่อนข้างยาก แล้วยิ่งได้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาเศรษฐเนี่ย มันจะไปไหวไหม มันก็ยังต้องเดินตามพรรค ก้าวไกลอยู่ดีนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของพรรคเพื่อไทยเลย เมื่อไม่มีจุดเด่นแล้วเนี่ย ดันทุลังให้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้ว ไอ้ 10,000 ดิจิตอลที่จะแจกก็ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า นี่ก็เรื่องหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องหนักอก ของเจ้าของพรรคเขา ไอ้เรื่องเงิน30 ล้านที่ใช้เช่าเครื่องบินนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ เอาใครไม่รู้ติดเข้าไปเยอะแยะไปหมด รอ ให้ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญเขาเชือดอยู่ และไอ้เรื่องการเมืองระหว่างประเทศนี่ก็เรื่องใหญ่ที่ไปยืนเคียงข้างอิสราเอล จนทำให้ชาติอาหรับเนี่ยเขามองหน้าและเขาโกรธ มันก็เป็นชนวนซึ่ง คุณทักษิณก็เคยเจอมาแล้ว จากคำพูดว่าโจรกระจอก แล้วหลังจากนั้นนะ พรรคเพื่อไทยเคยได้คะแนนจากปากใต้ไหม เคยได้คะแนนจาก พี่น้องชาวมุสลิมไหม4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เป็น จังหวัดที่ล่อแหลมเกี่ยวกับเรื่องของ นโยบายความมั่นคงอย่างมาก แล้วยิ่งเศรษฐาไปพูดยืนเคียงข้างยิวยืนเคียงข้างอิสราเอลอย่างเนี้ย นี่พังแหล่เลยครับพัง และฉะนั้นจะเอาตัวอะไรตัวมาช่วยแล้วครับตัวช่วยไม่มีเวลานี้ไม่มีตัวช่วยเลยของรัฐบาลชุดนี้ ไม่มีตัวช่วยแล้วเสียงของประยุทธ์ออกไปแล้วนะแต่เสียงเริ่มแรงขึ้นคนเข้าใจคนเห็นใจขึ้นบอกเอ้ยลุงอยู่ไม่เป็นอย่างนี้หรอกไม่น่าให้ลุงน่าจะได้คะแนนเยอะกว่านี้แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปเจอกับดักของพรรคการเมืองพวกนี้ลุงก็เลยกลิ้งไม่เป็นท่า ทำไปทำมาจะเรียกลุงกลับมาอีก จะเรียกลุงกลับมาอีก ซึ่งผมเองเนี่ยความรู้สึกผมไม่เห็นด้วยแล้วครับไม่ต้องเอามาแล้ว ให้ไปให้หมด นะแล้วหาคนใหม่มา บ้านเมืองมันต้องเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลัง ไม่ใช่ถอยหลังครับ ฉะนั้นการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลไอ้ 10,000 บาทเนี่ย 10,000 ไม่ใช่ 10,000 บาทไอ้ 10,000 ดิจิตอล สกุลเงินผมไม่รู้ว่าสกุลอะไร ไม่รู้สกุลอะไร ฉะนั้นทำไมล่ะตอนที่ประยุทธ์แจกเงิน มันไม่ผิด <coughs> ตอนที่ประยุทธ์แจกมันไม่ผิด ถ้าเราดูย้อนว่า ดูเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย คนเขาบอกว่าบุรวีฝีมือมันต่างกัน คนเขาก็ถามบอกเฮ้ย ทีประยุทธ์กู้เงินเป็นล้านล้านบาทมาแจกมาทั้งแจกทั้งแถม ในช่วงโควิดแล้วทำไมไม่ผิด ทีจำนำข้าวดันมีคนติดคุก จะแจกเงินดิจิตัลก็ขู่แล้วขู่อีกขู่ฟอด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 คนนั้นออกมาขู่นักเศรษฐศาสตร์ออกมาขู่คนนี้ออกมาขู่ ซึ่งเขาก็มีเหตุผลของเขาครับ ตอนประยุทธ์แจกเขาก็มีเหตุผลของเขาเขาบอกมีความจำเป็น และก็ไอกระบวนการทางกฎหมายนี่มันแตกต่างกันมันไม่เหมือนกัน กับตอนที่เศรษฐาจะแจก 10,000 ดิจิตอลวอลเล็ต การใช้เงินสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเนี่ย ถ้าเราสังเกตให้ดีมันจะอยู่ในกรอบของกฎหมายตามพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินที่ผ่านสภา ไม่ว่าจะเป็นสภานิติบัญญัติหรือรัฐสภาอะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นการกู้เงินเป็นการออกพระราชกำหนดโดยอ้างเหตุฉุกเฉินสถานการณ์โควิด และทุกครั้ง เขาก็จะเอาอาศัยช่วงจังหวะไหนครับ ช่วงจังหวะปิดสภาไง แล้วค่อยมาผ่านสภาทีหลัง ตามรัฐธรรมนูญนี่เขาฉลาดมาก เขาฉลาดมากไม่ยอมให้โดนด่าไง ไม่ยอมให้โดนด่าเขาหลบเลี่ยงไปหลบซ้ายทีหลบขวาที ฉะนั้นการดำเนินการ ของเขามันก็อยู่ในกรอบของวินัยการเงินการคลังของรัฐ แม้เวลาจะเกินกรอบ ก็มาขอมติคณะกรรมการวินัยการเงินการคลังของรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์เขาก็เป็นประธานอยู่ครับ ฉะนั้นปัญหาการทุจริต ถึงแม้จะมี ก็เป็นระดับปฏิบัติการเท่านั้น อย่างเช่น การขายสินค้าของร้านธงฟ้า การแก้ไขกันไปแต่ก็ไม่ใช่ระดับนโยบายนะครับ ไม่มีเงินทอน ให้ต้องไปจับได้ และก็ยังไม่มีรัฐมนตรีคนไหนติดคุกเพราะเรื่องนี้ ฉะนั้น มันมีตัวอย่างให้เห็นครับ รัฐบาลชุดเก่าเนี่ยเขาแจกเงินได้ ทุกอย่าง ล้วนแต่แตกต่างกัน อย่าคิดว่าที่ปรึกษากฎหมายเก่งเพราะ ผ่านมาแล้ว ผ่านพิสูจน์มาแล้วเขาก็เลยไปเปรียบเทียบกับ เทพกระถุงขนมไง เขาบอกไอ้เทพกระถุงขนมเนี่ยมันต่างกัน มันเปรียบกันไม่ได้เลย ฉะนั้นฝีมือของประยุทธ์เนี่ยมันเป็นฝีมือระดับเทพ ฉะนั้นฝีมือของเศรษฐา มันเป็นฝีมือระดับถุงขนมครับ ฉะนั้นถ้าเป็นนายกต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นไม่สามารถที่จะ นำชัยชนะมาสู่พรรคเพื่อไทยให้เป็นอันดับหนึ่งต่อไปได้ ก็เลยคิดว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง โดยการเทรัฐบาลชุดนี้แล้วก็ดันอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายก และในขณะเดียวกันสัญญาประชาคมที่มีกันอยู่ที่ฮ่องกงกับธนาธร แน่นอนเขาก็ต้องดันก้าวไกล มา ให้หัวหน้าพรรคเป็นแค่รองนายก แล้วเอาก้าวไกลทั้งหมด151เสียงเนี่ยมาร่วมกับ141เสียง ซึ่งไม่ต้องพึ่งพรรคอื่นเลย เทพรรคอื่นทิ้งให้หมด แล้วการจะเป็นนายกใหม่เนี่ย เหลือเวลาไม่กี่เดือนครับ ในเดือนพฤษภาสวก็หมดอำนาจในการแต่งตั้งนายกแล้ว ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนายกจะอยู่ในช่วงนั้นที่จะดันลูกสาวตัวเองขึ้นมา ให้บริหารประเทศ มันถึงเกิดเรื่องขึ้นมา และเกิดสิ่งที่บอกเหตุเป็นลางบอกเหตุขึ้นมาว่า พรรคก้าวไกล ไม่แสดงความเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ เวลานี้เรื่องเรียกว่ายุ่งก็เรื่องชู้สาวในพรรค ใครจะยุ่งกับใครใครจะมีสัมพันธ์ รักกับใคร ใครจะผิดจรรยาบรรณกับใครก็เอามาคุยกับพี่น้องประชาชน ก็ ไม่มีปัญหานี่ ผมฟังแล้วนึกว่าอ้าวเสร็จแล้วจะว่าไง จะขับออกจากพรรค ก็ขับสิมันผิดจริยธรรมอยู่แล้ว เรื่องของหมออ๋องไม่ได้มีอะไรเลยขับออกจากพรรคเพื่อต้องการจะเอาตำแหน่งฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านมาให้กับหัวหน้าพรรคก้าวไกล มันผิดกันในขณะที่สส ผิดจริยธรรมเรื่องชู้สาว ก็กลับไม่ทำ ก้าวไกลคิดแต่เรื่องพวกนี้ครับถามว่าทำไมเขาไม่อยากจะเล่นเรื่องใหญ่ไง เขาไม่ได้เลื่อน เรื่องดิจิตัล 10,000 บาทที่แจกให้ประชาชน เพราะเขาไม่กล้าเล่น เขาอาจจะคุยกันแล้วเบื้องหลังว่า รอหน่อยอย่าเพิ่งมาเล่นเรื่องนี้ แล้วเรื่องเครื่องบินที่เช่าเหมาลำไปนิวยอร์ก พรรคก้าวไกลก็ไม่ออกมาเล่น เรื่องของคุณโทนี่ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษไม่มีโอกาสเข้าเรือนจำไปนอนอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจก้าวไกลก็ไม่กล้าเล่น ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นลางบอกเหตุว่า อนาคตเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขาจะกลับมาคืนดีกันผสมคือเขาไม่ได้โกรธกันไม่ได้กลับมาคืนดีแต่เขามีความมุ่งหมายว่าจะเป็นรัฐบาลด้วยกัน เขาก็เลยบอกเบาๆเพลาๆหน่อย ก้าวไกลก็ไม่กล้าไปโจมตีอะไรมากทั้งที่เพื่อไทยนี่แผลเยอะแยะหมด เพราะเขาหวังไงครับหวังที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยกันหลังเดือนพฤษภาคมในปีหน้า นี่คือเส้นทางการเมือง ที่มันเป็นเรื่องลึกๆลับๆอยู่ ที่เอามากราบเรียนพี่น้องทั้งหลายว่าโทนี่เนี่ยเขาเตรียมจะเทรัฐบาลเศรษฐา แล้วจะดันลูกสาวอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายก เพราะถ้าไม่ดันอย่างนี้ไม่มีโอกาสนะครับที่จะชนะ แต่ถ้าดันก้าวไกลมาร่วมกันสองพรรคอย่างน้อยก็ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งสองเขาก็ไปรัฐบาลต่อไปยาวๆส่วนพรรคอื่นก็ถูกเทไปหมด ถูกเทไปหมดนี่คือแผนการของชินวัตรที่เขาวางไว้เพราะพรรคนี้มันก็เป็นพรรคครอบครัวก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ ก็ให้ท่านสังเกตและเตรียมดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างที่กระผมได้กราบเรียนพี่น้องทั้งหลายหรือไม่ วันนี้สบายๆครับตรงกับวันเสาร์ที่14ตุลาคม2566ที่ผมกราบเรียนท่านทั้งหลายว่ามันเป็นวัน ประวัติศาสตร์ ที่เราจะต้องจดจำ เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง ที่ช่วยกันกำจัดเผด็จการออกพี่น้องซึ่งเป็น นักศึกษาประชาชน ได้ออกมาเดินขบวน เพื่อขับไล่ เผด็จการที่ฝังรากลึกมานาน สมัยจอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกณรงค์ วันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงวันนั้น ฉะนั้นไอ้วันที่เราระลึกถึงอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไป อย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไป ระบอบประชาธิปไตยอำนาจต้องเป็นของประชาชน แต่วันนี้มันไม่ใช่มันเละเทะไปหมด ช่วยกันคิดวันนี้ช่วยกันตรองและช่วยกันคิด ช่วยกันคิดช่วยกันตรองครับ ว่าอดีตที่ผ่านมาเราจะเอามาเป็นตัวอย่างในการสร้างอนาคตทางประชาธิปไตยอย่างไรต่อไป วันนี้ก็คงเอาแค่นี้นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์และก็เป็นรายการที่บุญรวีมาร้องแรกแหกกระเชอ นะเขาเรียกฝ่ายค้านนอกสภาในนามหัวหน้าพรรครวมใจไทยจากการสนับสนุนรายการของข่าวของ เบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์ ที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง แล้วก็รับประทานเข้าไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมด นะอย่างเช่นเชื้อราไวรัสปรสิต เหมาะสำหรับครอบครัวทุกท่าน เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.เรียบร้อยครับ ผมมาโฆษณาก็มีเครื่องหมายคอคือมีใบอนุญาตโฆษณา เพื่อให้ท่านทั้งหลายสบายใจโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด นี่คือเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนะครับ 2-3 เบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้ นะวันนี้วันเสาร์ แล้วก็พอเปิดงานวันจันทร์ก็รีบทยอยส่งให้ ก็ขอบอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านทั้งหลายได้ทราบด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับเอากันไม่ต้องยาวมากนักแต่ได้ใจความ และเป็นข่าวลึกๆให้ท่านกลับไปคิด ว่าเศรษฐาหรือเศรษฐแถกำลังจะโดนเทจากรัฐบาลชุดนี้เพราะเจ้าของพรรค เขาจะไม่ยอม ให้ทำงานต่อไป เพราะทำแล้วเดือดร้อนไง 2-3 เรื่องที่ทำก็เป็นเรื่องที่ติดลบทั้งนั้นครับ อ้าว ตามดูกันต่อไปลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ